ได้
ถวายเพิ่นเพิ่นก็ให้เลขอยู่
ให้แล้วใช่ไหมคะงวดนี้ให้ยังคะ
ให้ให้ทุกคนเลยงวดนี้
ให้ทุกคน
ครับ
ให้คุณลุงคุณลุงได้ยังคะ
อะไรนะ
คุณลุงได้หรือยังคะ
ตาจะบอกด้วยเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์บ่
ครับถ้า
ค่ะคุณลุงเมื่อกี้ก็ลุงบอกว่าเดินหาของเก่าใช่ไหมคะ
ครับผม
เดินหาของเก่าด้วยแล้วก็ อ่าได้โชคได้ลาภด้วยจากฝันใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้งวดนี้ฝันดีหรือยังเนาะค่ะนี่
ครับวันนี้ว่าเจ็ดศูนย์
บ่งวดนี้เนาะ
ครับ ครับ
ฝันเมื่อไหร่คะ
ฟันเมื่อคืนนั่นแหละ
เมื่อคืนสดๆเลย
ครับ
จากลุงที่ขายของเก่านะคะโอ้ซื้อ
ที่ขายของเก่าแหละมาวัดนี่แหละเรื่อยๆแหละ
ค่ะ มาหาของเก่าไปขายโอ้ลุงอยู่ที่ไหนคะ
ออกจากนี้ประมาณสี่ห้ากิโล
สี่ห้ากิโลไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปทางนี้นี่
อ๋อจะไปทางนู้นบ่
ทางโรงเรียนใหญ่ ครับ
อืม ค่ะลุงก็มาอย่างนี้ประจำบ่ค่ะ
ก็มาเรื่อยๆแหละ
มาเรื่อย
เข้าตลาดอะไรมั่งอะไรมั่ง
ๆอืม ค่ะแต่ลุงก็ ให้แนวทางเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ให้แนวทางก็คือให้ เจ็ดศูนย์เมื่อกี้เนาะ
ครับครับให้โชค
ได้ยินว่า ให้โชค
รวยๆนะ
ให้โชครวยๆ
ครับ
ค่ะลุง
ตาก็จนเหมือนกันแหละ
อ๋อตาก็จนเหมือนกัน
ครับ
ค่ะอันนี้ก็คือหาของเก่าขายใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
ไม่ได้กี่บาทหรอก
ค่ะใช่ค่ะเนาะ
พอจะได้ค่ากับข้าวได้น้อยก็เอาไป
ค่ะ ลุงเดินทางมานี่คือแบบเดินแล้วเรืออะไรคะ
นี่รถเข็น
ไม่นั่นแหละรถเข็นคือพ่วงพ่วงบ่หรือว่าเดินเอายู่เอาบ่
ยูเอา
อ๋อยู่เอา
ครับ
โอ้
ยูเอาเลย
ห้ากิโลมาถึงวัดนี่
ครับ มาเรื่อยๆแล้ว
ก็ ก็คงเหนื่อยเนาะค่ะเนาะ
ก็ธรรมดา
ค่ะ เหนื่อยธรรมดานะไม่หาก็ไม่ได้เนาะค่ะ
ครับต้องหาไปเรื่อยๆ
ค่ะ อ่าคุณลุงบอกว่า ตรงนั้นมีอะไรดีนะคะตรงนั้นอ่ะ
มีเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็ปลาด้วยต้องซื้อหัวอาหารตรงนี้
อืม ค่ะ
อืมถุงละยี่สิบบาท
อืม
อืมไปดูปลาก่อนก็ถ่ายรูปปลาให้
ค่ะ
พวกเด็กที่บ้านดู
อืม ค่ะ
ปลาใหญ่ขนาดไหน
คุณลุงแต่คุณลุงก็ให้แนวทางอะเนาะ
ครับ
ธรรมดาปกติเด้อ เอฟ ซี เนาะพอมาเจอคุณลุง
บางคนเขาไม่บอกนะ
ใช่แต่วันนี้ทำไมคุณลุงถึงบอกหนูลุงมามาอยู่ฝั่งนี้หน่อยค่ะลุง
ไม่บอกเลย อ๋อเห็นมาจากต่างจังหวัดมั้ง
อ๋อค่ะ อืมลุงก็เลยอยากให้ใช่ไหมคะ คิดว่าหนูมาจากต่างจังหวัด
ครับ
อ๋อก็เลยให้
ก็ไม่เคยเห็นหน้าแล้วก็ถามอย่างนั้นแหละว่ามาจากต่างจังหวัดมั้งแต่อยู่รู้จังหวัดไหนก็ไม่รู้
อ๋อ หนูก็อยู่จังหวัดสุรินทร์นี่แหละค่ะอยู่
อ๋อสุรินทร์ตรงนี้เอง
ค่ะอยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่อำเภอสังขะ
ครับ อ๋ออำเภอ
ค่ะหนูเป็นคนบ้านนี้เลยใกล้ๆค่ะ
อ่า
จ้ะอยู่ขยองวัดเรือล่ม
อืม
ค่ะ แต่วันนี้คุณลุงก็ให้แนวทาง
ครับ
ให้คิดยังไงถึงให้คะลุง
ก็ ก็บอกไปอย่างนั้นแหละ
อืม บอกไปอย่างนั้น เคยให้ถูกไหมคะ
อืม โอ้ถูกเรื่อยเลย
ถูกเรื่อยเลย
เขาตามหาจนว่าจะเอาตังค์มาให้
โอ้ โอ้
โอ้
เวลาลุงเดินทางอ่าไปอ่าเก็บของเก่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ลุงก็บอกคนอื่น
เออเขาก็ถามมั่งอะไรมั่งบอกคนอื่นเขาก็ให้ตังค์มั่ง
ใช่ อืม โอ้
ครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะคะ ชื่อคุณลุงอะไรนะคะ
ลุงจาน
ลุงจาน อืม ลุงจานนะคะท่านผู้ชม
แต่นามสกุลมาลัยได้
นามสกุลมาลัยบ่
ครับ
อ้าวแถวบ้านหนูก็มีนะมาลัยอ่ะ
มีบ่
มีค่ะมี
บ้านลำดวนอะไรมีบ่
โอ้ นามสกุลมาลัย
ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คุณลุงก็มาอยู่ในร่มก็ได้ค่ะ คุณลุง
ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ มันร้อน
อากาศเริ่มหนาวทางบ้านหนาวไหม
ก็เย็นเย็นอยู่ค่ะ
เออเย็นๆเหมือนกันแหละ
ค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบกว่า
หกสิบกว่าเท่าไหร่เนาะกว่านี่
เออหกสิบมั้งศูนย์หกอ่ะ
เกิดศูนย์หก
เกิดศูนย์หก
อืม เกิดสอง
เป็นทหารสองปี
โอ้ เป็นทหารสองปี
อยู่สระบุรี
อยู่สระบุรีนะคะ
ทหารมา
อืม ค่ะ เคยเป็นทหารมาก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ แล้วลูกหลานลุงล่ะคะ
ลูกชายก็ถูกเหมือนกันแหละ มีลูกสองคน
อืม
เขาอยู่น้องโยนู่น
คุณลุงอยู่กับใครคะที่บ้านอะ
อยู่กับน้องสาว
อยู่กับน้อง
กระท่อมพังหมด
โอ้ กระท่อมพังหมดบ่
มันผุ
มันผุมันพัง
อืมเลยนอนอาศัยอยู่กับน้อง
อืม น้องสาว
น้องสาว
ค่ะ
อืม
ลุงอายุหกสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็มา คือตอนนี้ก็ทำงานไหวไหมคะ
ฮะ
ทำงานได้ไหมคะ
ฮะ ไอ้มือก็เจ็บมัน นี่นะ รถมันคว่ำรถมอเตอร์ไซค์แต่คนขับก็เลย
อืม
คว่ำเลย ไม่หายเลยนี่สองสามเดือนแล้ว
ลุง ลุงก็เป็นคนขับอ่ะ
ไม่ใช่คนอื่น
คนอื่นขับลุงซ้อน
เออ
อ๋อคว่ำไปกับเขา
ส่งไปกับเขาให้ ให้กลับบ้าน
อืม ก็ยังดีเนาะที่ไม่เป็นอะไรเนาะ
ไอ้คนขับเมา
โอ้
อืม
ค่ะ แล้วคนซ้อนนี่เมาด้วยไหมคะ
ก็พอดีพอดี
อ๋อ พอดีพอได้ <laughs> แต่วันนี้ก็ยังโชคดีนะคะ ที่เจอลุงเนาะ
เออไม่เป็นไรหรอก
เจอคุณลุง คุณลุงอะไรนะหนูลืมละ คุณลุงชื่ออะไรนะหนูลืมละ
จาน
คุณลุงจานมาลัย
จานมาลัย
ค่ะ จำได้แต่นามสกุลมาลัยนะคะ
นามสกุลมาลัยอ่ะ
ก็ ค่ะ แต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่
ครับ
อยู่ๆคุณลุงเดินมาก็ มาบอกอ่าสองตัว
อืมนั่นแหละ
นะคะศูนย์เจ็ด
อืมเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
เลยแต่
ค่ะ อันนี้คือฝันฝันว่ายังไงเนาะค่ะ
เจ็ดศูนย์ก็แค่นั้นแหละ
ค่ะ
แล้วแต่ซื้อเด้อ
จ้า
ถ้าไม่ซื้อไม่ถูกอ่ะ
จ้าลุงบอกว่าถ้าไม่ซื้อไม่ถูกมันก็จริงอะเนาะ
ครับงวดนี้ไม่ถูกก็งวดหน้าอีก
ถ้าไม่ซื้อ ค่ะ
เกือบถึงวันที่สิบหกแล้ว
ค่ะ ค่ะก็ให้ให้ให้รับชม
มืออื่นก็ วันพ่อมั่งวันที่ห้า ห้าธันวาเอ้ย
ใช่ค่ะห้าธันวา
เนาะ
ค่ะ เป็นวันพ่อโอ้จำได้แม่นเลยนะคะ จำแม่นนะคะท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> ไม่ลืม
อายุ อายุหกสิบกว่าปีแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็อ่าทำงานก็อาจจะไม่ไหวเท่าไหร่เนาะค่ะเนาะใช่ไหมคะแต่ว่าก็ต้อง
นั่นแหละ ก็มัน
คือถ้าเราไปรับจ้างอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวมันตากแดดเนาะ
ไม่ไหวเนาะ มือก็ปวดทั้งสองเลย
อืมมือเจ็บมือปวด
ทำอะไรก็ยาก
ค่ะอันนี้เอาไปขายป่ะคะเนี่ย
เอาไปอันนี้เอาไปขาย
โอ้ขวดนั่น
เห็นน้ำพังน้ำอะไรก็เก็บ
โอ้ในขวดก็เอาไปขายเหมือนกัน
ขายเหมือนกันได้หมดได้หมดแหละ
อันนี้ใส่ใส่รถเข็นแล้วก็คือคือยู่รถเข็นแล้วก็เดินตามใช่ไหมคะไม่มีรถพ่วงข้าง
ไม่มีเลย
อ๋อ
มีรถเข็นน้องนั่นแหละ
ค่ะ
อืมนั่นแหละอยู่ที่นั่นแหละ
อืมค่ะ
ไปก็เห็นแหละ
มามาทุกวันนะคะมาเก็บทุกวันนะคะ
เก็บเรื่อยๆแหละ
ค่ะ
พอได้ค่ากับข้าวมั่งอะไรมั่งไป
ค่ะอ่าวันนี้ก็มาเจอคุณลุงเนาะค่ะหนูขออวยพรให้ลุง
อืม นะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลุงเด้อนะคะ
อืม ตาก็ไม่มีพอบาทเลย
จ้าค่ะขอให้ลุงร่ำร่ำรวยรวยเด้อนะคะ
อืม ครับ มาว่าไปดูไปดูไอ้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เดี๋ยวหนู อ่าเดี๋ยวหนูให้ลุง
กับปลา
หนูให้ลุงนะคะหนูให้ลุงเอาไปซื้อกับข้าวเย็นนี้นะคะ
อืม จ้าจ้าจ้า
ค่ะวันนี้เด้อหนูให้ลุงห้าสิบบาทนะคะ
อืมขอบคุณหลายๆ และแบบ
ค่ะ
ได้ อ่ะ
ลุงย้ำให้ เอฟ ซี อีกทีหนึ่งนะคะว่าลุงให้อะไรนะสองตัว
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์เด้อนะคะ
อ่า
เอฟ ซีนะคะ
จ้า อืมบอกเขาถูกหลายครั้งแล้ว อืม เขาตามหา
ใช่ไหม
อืมเขาตามหา
งวด งวดเมื่อกี้ถูกเลขตัวไหนครับ
ตาเล่นไม่เป็นได้แค่บอก
ไล่ไล่บอกเนี่ย
ค่ะได้แค่บอกเราเล่นไม่เป็นเนาะ
อืมถ้าเขาถูกเขาเขาก็ถามว่าไอ้คนขายขยะไปไหนเนาะ
ค่ะ
ว่าเอาตังค์ให้
โอ้เนี่ยลุงมาเก็บขยะนะคะแล้วก็บอกโชคลาภกับคนอื่นถูกถูกบ่อย
อืมถูกถูก
บอกถูกบ่อยจนตามหาคุณลุงเนี่ย
ถูกเรื่อยเลย ค่ะ ถูกเรื่อยเลย
นะคะ ค่ะ
อืมถ้าไม่ซื้อไม่ถูกจ้ะ
ค่ะลุงบอกว่าถ้าไม่ซื้อไม่ถูกมันก็จริงอะเนาะ
อืมถ้าไม่
ค่ะในคลิปนี้เนาะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้ลุงนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะท่านผู้ชมเนาะขอให้โชคดีเด้อค่ะคุณลุงนะคะ
จาน นามสกุลมาลัย
ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ